ดับเบิลยู บี เอ หมดความอดทน ถ้าไทสัน ฟิวรี่และโอเล็กซานเดอร์ อูซิสไม่ได้ข้อสรุป จะทำการออกคำสั่งไฟต์บังคับซะเลย แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฮฟวีเวทไทสัน ฟิวรี่ และทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิส แชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ ไอ บี โอ และซูเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นเฮฟวีเวท กำลังทำการเจรจาเพื่อจัดไฟต์รวมแชมป์สี่สถาบันหลักในรุ่นเฮฟวีเวทโดยการเจรจานั้นกินเวลามานานหลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่ได้ข้อสรุป ทำให้ทางสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ได้เริ่มพิจารณาถึงการออกคำสั่งไฟต์บังคับ ให้ทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิสแล้ว โดยทางกรรมการของ ดับเบิลยู บี เอ เคยออกคำสั่งไฟต์บังคับ ให้โอเล็กซานเดอร์ อูซิส กับดานิเอล ดูบอย แต่มันถูกปล่อยไป เพื่อให้ความสำคัญไฟต์ระหว่างฟิวรี่กับทางอูซิสโดยเส้นตายได้หมดอายุไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว และได้ขยายมาถึงวันที่ สิบ มีนาคม โดยทางคาร์ลอส ชาเวส ประธานคณะกรรมการแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ ได้กล่าวว่า ดังนั้น ถ้าเลยกำหนดนี้ คำสั่งไฟต์ระหว่างอูซิสกับดูบอยจะออกมา การพิจารณาการชกของไทสัน ฟิวรี่กับโอเล็กซานเดอร์ อูซิส ดำเนินไปด้วยดีในช่วงแรกๆ แต่เริ่มเกิดปัญหาเมื่อพวกเขาไม่สามารถหาข้อเสนอก้อนโตจากตะวันออกกลางได้ ทำให้ต้องไปชกกันที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศของไทสัน ฟิวรี่ จากนั้นจึงเริ่มมีข่าวถึงการเจรจาส่วนแบ่งการชกที่ไม่ลงตัวออกมา และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนั่นเอง